ข่าวใหญ่นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศของวงการสะสมกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อแบงค์20กระดาษนะครับที่ไม่ได้มีการผลิตออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีการยกเลิกการใช้นั้นนะครับมีการเจอแบบที่มี นะ จุดหายากอยู่ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับจะมีราคาสูงแล้วขอบอกเลยว่านะคลิปนี้ผมไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพแต่เป็นเรื่องของเรานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่มีการค้นพบและนะนักสะสมนั้นก็เล่นกันสูงสูงถึงใบละ 20,000 บาทซึ่งผมบอกเลยว่าคาดการว่านะครับจะมีการเจอค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะก่อนหน้านั้นหลายคนไม่เคยได้สังเกตกันเลยนะฮะว่าจะมีราคาจะมีความหายากวันนี้เป็นแบบไหนนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณพลาดแล้วคุณจะโคตรเสียดายโคตรเสียใจเลยนะครับผมเชื่อว่าแบงค์แบบนี้หลายคนอาจจะเก็บไว้แต่หลายคนไม่รู้เลยนะว่ามีแบบที่หายากกันด้วยฝากด้วยแล้วกันนะครับร้านปาหนันยืนยันรับจริงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับผม ก่อนอื่นก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20นะครับซึ่งแบงค์20กระดาษนั้นนะครับเป็นแบงค์20ที่หลายคนอาจจะมีติดมืออยู่แต่คุณรู้ไหมครับว่านะที่ติดมืออยู่นั้นนะครับเป็นแบบที่มีราคาหายากหรือเปล่าซึ่งผมบอกเลยว่าโอกาสเจอจริงๆครับมีการเจอจริงๆและนะมีโอกาสนะที่คุณจะเจอใครที่เจอก่อนมีโอกาสก่อนครับเพราะถ้าช้าผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะราคาตกทำไมถึงตกเพราะว่ามันน่าจะเยอะครับน่าจะค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่านะยังมีติดมือกันหลายคนกันเลยทีเดียวครับใครมีตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888โทรศัพท์นะครับนะ054-067-303ครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับธนบัตรรุ่นนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ทำออกมาเราเรียกว่าเป็นแบบที่15ครับสร้างจากกระดาษนะครับแล้วก็ผลิตนะจากธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับนะรูปแบบกระดาษก็จะมีสีเขียวความจริงนะจะมีรูปแบบที่หายากอะไรหลายอย่างนะครับนะมีบันทึกไว้นะครับแต่หายากหลายอย่างที่มีการบันทึกไว้นี่คือราคาถูกมากหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยเท่านั้นเองครับแต่คุณรู้ไหมฮะวันนี้นะครับนะวันนี้นะครับคุณจะได้เห็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์ที่คาดว่านะครับนะจะสูงสุดถึง 20,000 กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าคุณมีตามที่ประกาศรับซื้อผมยินดีรับซื้อนะครับวันนี้เราไม่ได้พูดถึงหมวด S หมวดอะไรต่างๆนะความจริงพวกหมวด S หมวด0A พอหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นรุ่นแบบยังไม่ผ่านการใช้เนี่ยเขาก็เล่นกันแต่อันนี้นะที่ผมกำลังจะพูดอยู่นี้นะครับนะเป็นแบงค์ที่บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพที่ ผ่านการใช้นะหรือไม่ผ่านการใช้ก็มีราคาทั้งนั้นเลยครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับวันนี้นะครับผมอยากให้ท่านนะครับได้ลองสังเกตนะสังเกตนิดนึงแล้วกันนะครับนะเพราะว่าแบงค์20รุ่นนี้นะไม่ใช่รุ่นที่แบบว่าจะหาไม่ได้ไงเพราะว่าก่อนหน้านั้นจะมีอันนี้เป็นแบบที่15ใช่ไหมล่ะนะแบบที่14เนี่ยนะขนาดแบบที่14ที่ยกเลิกกันไปใช้ยกเลิกใช้นานแล้วยังมีการเจอแล้วถ้าภาษาอะไรครับที่จะแบบที่15แบบนี้ที่หลายคนยังมีอยู่เนี่ยจะไม่เจอนะครับวิธีการสังเกตนี่คือจะง่ายอย่างหนึ่งนะครับนะคุณนะมีไฟแล้วคุณก็ส่องไปที่ลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่9นะอันนี้ลายน้ำอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะไฟนะอ่ะส่องดูข้างบนอย่างนี้แล้วกันส่องแบบนี้แล้วกันลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่9นะรุ่นนี้ นะจากที่ไม่เคยเจอนะครับล่าสุดนะครับนะรุ่นนี้นะครับลายน้ำรัชกาลที่9นะครับมีการเจอแบบที่กลับหัวแล้วครับมีการเจอแบบที่กลับหัวแล้วนะครับและมีการเจอหลายคนผมอยากได้มากเลยใครมีนะครับติดต่อหาผมได้นะครับสำหรับใครที่ถามว่าซื้อจริงซื้อจริงไหมซื้อจริงขอให้ตรงตามที่ผมรับนะขอย้ำโคตรง่ายเลยคุณหยิบขึ้นมานะคุณหยิบแบงค์ที่คุณมาที่คุณมีอยู่เนี่ยซึ่งโอกาสมันเยอะมากครับแต่หลายคนไม่เคยสังเกตหยิบขึ้นมาแล้วส่องดูเลยครับส่องดูเลยครับถ้ามีเป็นลายน้ำกลับหัวซึ่งของผมไม่ใช่ลายน้ำกลับหัวที่ผมลายน้ำธรรมดาถ้าตั้งอย่างนี้แล้วกลับหัวลงนะผมยินดีรับซื้อมาตกลงราคากันได้เลยครับนะสวยๆนี่ผมกล้าให้คุณหลักหมื่นกันเลยทีเดียวครับเมื่อคุณติดต่อมาหาเราแล้วนะครับนะคุณต้องระวังนะคุณต้องติดต่อหาเพจจริงนะเราไม่มีการนะให้ทำใบรับรองใบประกันอะไรต่างๆไม่มีนะไม่มีนะสามารถขายเราได้ทันทีติดต่อตามช่องทางนี้นะครับ Facebook ปาหนัน Line แอดปาหนัน88นะครับโทรศัพท์ 054-07303 นะครับใครที่คิดว่ามีแน่นอนนะครับพิมพ์เข้ามาก่อนได้นะครับที่สวัสดิ์จองคิวผมให้คิวก่อนเลยนะใครที่หามาได้ก่อนนะครับนะคุณได้ราคาสูงก่อนนะแต่ถ้าเกิดคุณมาทีหลังคุณมาช้านะราคามันร่วงนะโอกาสร่วงมันสูงมากนะฝากแชร์ไปถึงญาติพี่น้องคุณด้วยขอยืนยันสาบานครับร้านปาหนันรับซื้อจริงเรามีหน้าร้านถูกต้องทุกอย่างเราทำถูกต้องทุกอย่างครับหลายคนจะนะรู้นะครับจะรู้นะครับแต่ทุกวันนี้นะเราโดนดิสเครดิตโดยมิจฉาชีพนะซึ่งไปหลอกพวกคุณให้ทำใบประกันนั่นแหละนะอะไรที่เรารับซื้อก็ซื้อจริงนะ